กราบสวัสดีครับ ร้านวรินธรแทรคเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู รถ นี่นะครับ ร้อยรุ่นสามนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดแยกอะไหล่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามา ดูว่าชิ้นส่วนไหน น่าใช้เนาะ ดูนี่เลยครับ โซ่นะครับ โซ่นี้สวยๆเลยนะครับ เหลียงอ้อยเลยครับ นะครับ ตัวนี้จะแปลงปั๊มมาแล้วนะครับ จะเป็นปั๊ม เค สาม วี หกสาม นะครับ ตรงรุ่นจะเป็นร้อยยี่ ร้อย ร้อยยี่สิบ Mark T นะครับ ของโกเบนะครับ ผมมาแปลงใส่เป็น ตัวนี้ใส่ ส่วนเครื่อง ก็จะเป็นยังเป็นเครื่อง หก ดี เก้าห้า อยู่นะครับ ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ นะครับ เครื่องตัวนี้ ดีมากนะครับ เครื่องตัวนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปนี่ คุ้มแน่นอน เนาะ ดูรถสภาพนี้ครับ กระบอกไม่รั่วไม่ซึม ครับ แห้ง ก็คือแยกเลยนะครับ แยกทุกชิ้นเลยครับ ใครอยากได้ ชิ้นไหน นี่ครับ ดูโซ่ข้างนี้ครับ โซ่ข้างนี้ก็เหลืองเลยครับ นี่ หนาๆเลย เนาะ ใครอยากได้ชิ้นไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับ มอเตอร์สวิง เป็นตัวเดิน เป็นโซ่แผ่น นะครับ แล้วดูพุ่งขี่นะครับ นี่ เหลืองๆเลยครับ จะมีรอยปะตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม นิดนึง เราแยกอะไรขายกันถูกๆกันเลยครับ ใครอยากได้ชิ้นไหนติดต่อมานะครับ ที่ร้านวรินธรแทรคเตอร์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่เดี๋ยวแยก ทุกชิ้นนี่ครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ พามาดูเครื่อง เครื่องคัมมินนะครับ ตรงรุ่นร้อยยี่รุ่นหกนะครับ โคมัสุตัวนี้ นะครับ เราก็กำลังตัดอยู่ อันนี้รถหัวยาวนะครับ เครื่อง หก บี บี ฝาดำนะครับ ตัวนี้เครื่องดีมากเลย ไม่มีไอ นี่ก็จะเป็นซากรถรถบดที่เราตัดไปแล้วเนาะ นะครับ คันนี้ก็รถดำนะครับ เค แอล มีเล่มทะเบียน คันนี้ก็รอเชือดนะครับ นะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นคันก็มา ติดต่อมานะครับ โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดต่อมานะครับผม ผมส่งทั่วประเทศเลยครับผม ครับ สวัสดีครับ